สวัสดีค่ะ คลิปนี้อ้อยจะมาสอนการเย็บปกเชิ้ตตัวนี้นะคะ เป็นการเย็บฐานปกนั่นเอง เราจะเย็บวิธีไหนนะคะ โดยที่ให้สองฝั่งเนี่ย เวลาเย็บออกมาแล้วนะผ้ามันจะเหลือไม่หนาค่ะ อย่างทุกทีถ้าอ้อยทำบางทีถ้าทำอีกวิธีนึงอะผ้าตรงนี้มันจะเหลือหนา แต่ว่าพอดีเพื่อนมาเที่ยวหานะคะเขาก็เลยสอนวิธีการทำปกเชิ้ตแบบง่ายๆค่ะ ที่จะทำให้สองฝั่งเนี่ยผ้ามันเหลือเท่ากันนะคะ ก็จากคลิปที่แล้วที่เราเย็บปกแบบที่เรากลับปกเชิ้ตแบบแหลมๆนี้ไปแล้วนะคะ ในคลิปนี้ก็จะเป็นการสอนเย็บแบบนี้ค่ะ เย็บฐานปกนั่นเองนะคะ ส่วนขั้นตอนการเย็บเป็นอย่างไรไปดูบรรยากาศการสอนงานที่เพื่อนบังเอิญมาเที่ยวหาอ้อยนะคะ ค่ะ ก็ไปดูการเย็บปกเชิ้ตตัวนี้ได้เลยจ้า เนานะคะ เนาตามที่เราติ๊กไว้เนี่ย แล้วเราก็จะมาเย็บฐานล่างติดกัน เป็นการทำปกเชิ้ตครั้งแรกที่แหลมเปี๊ยบขนาดนี้ <laughs> ได้แล้ว หลังจากนั้นเราทำยังไง
ติดฐานล่าง
นี่เหรอ
ติดฐานล่างเลย
สองมุมนี้ให้ตรงกัน
ใช่
แล้วก็กัด
กัดเลย กัดแล้วเย็บยึดติดไปเลยก็ได้
จ้ะ
ยึดไว้เลย เดินจากห่างๆและความชัวร์ ยึดติด
ตรงกันเนาะ ให้ตรงกันนะคะ
เดินจากห่าง ยึดไว้ห่างไว้ที่ตีนผี
เดินห่างตีนผีค่ะ เย็บด้วยเฉยยังไม่ได้เย็บจริงนะ อันนี้คือเหมือนกับเย็บเนาอ่ะ
เดินจากห่างเย็บเราเดินจากห่างไว้เดินจากห่าง
เข้าคันเมื่อกี้
ฮะ
กล้องเก็บ มาจ้า เสร็จแล้วค่ะ ดูอีกครั้งหนึ่งว่ามุมเรามันตกดีไหม ตกได้เนาะ ตามที่เราไอ้นี่อ่ะ หลังจากนั้นเราทำไง
เอามา
เอาวางข้างล่างเหรอคะ
เอาผ้าเย็บกลับ
นี่นะคะ เอาวางข้างล่างนี่แบบนี้นะคะ นี่ เอาปกนี่ข้างล่างเนี่ย เหมือนกับว่าเราเย็บชิ้นโชว์เนี่ยติดแล้ว เราจะมาเย็บชิ้นล่างติดอีกทีหนึ่ง ก็คือใช้เป็นนี่
เย็บกลับ
ใช้ด้านถูกประกบกัน
เย็บกลับ แล้วก็เย็บกลับเลยค่ะ
แล้วก็เย็บกลับตามมุมเลยค่ะ เย็บได้ปกติเนาะ
เย็บได้ปกติ
ตรงนี้เจียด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 
ตกนะ ขยับมา
กะให้ดีๆนะผ้าที่เราตัดไปเนี่ย สองฝั่งเหลือเท่ากันค่ะ เวลาเรากลับปกมันจะได้นี่นะคะ ต้องกัดตรงนี้ไหม ตรงไหนก็ได้เหรอ
ตรงไหนก็ได้
แค่มันเย็บได้เนาะ
เย็บแล้วยึดไว้ไม่ให้ข้างล่างมันผ้ามันย่นก็ เย็บเลย
หลังจากนั้นก็เย็บเลยค่ะ
เย็บ
ตรงนี้ไม่ย้ำนะใช่ไหม
ย้ำได้
ย้ำได้เหรอตรงนี้ย้ำได้นะคะ
ย้ำได้ ย้ำได้
ย้ำได้นิดนึงโอ้ยเดี๋ยวจากไอ้นี่ก่อน
ย้ำได้
ย้ำได้จนสุดที่ว่าเรารีดพับไว้อะค่ะ
เย็บให้มันห่างจากติดไอ้แข็งๆออกมาหน่อยนิดนึงนะเดี๋ยวมันจะชนเวลามันกลับมาแล้วมันเด้ง
เหรอ เอาเหรอ เอาเหรอ เดี๋ยว
อย่าให้มันเลาะไอ้ผ้าแข็งมาก มันจะเด้ง ให้มันห่างออกมานิดนึง
เนี่ยเหรอห่างมาอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่เฉพาะตรงมุมไง
เอาเหรอแล้วตรงนี้ไม่นี่ใช่ไหมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนี้เย็บใหม่ใช่ไหมเพลง เฉพาะตรงมุมนะที่ห่างนิดนึงแต่ตรงนี้ก็เท่าเดิมเดี๋ยวอ้อยมาย้ำตรงนี้หน่อย
อย่าให้มันมาเหยียบผ้าแข็งแล้วมันจะเด้งพอเด้งแล้วมันจะพับลงยาก
อ๋อเหมือนกับว่า
เหมือนไอ้คอจิรดานั่นแหละ
แล้วก็เดี๋ยว
เนี่ยลองกลับดูสิถ้ามันไอ้มันจะเด้งป่ะ
เดี๋ยวตรงนี้เอามันชิดไหม
นี่ก็ได้
มันถ้าเหลือไปเอาชิดดีกว่า
มันเหลือเอาให้ชิดเลยแต่ตรงนี้เฉพาะตรงมุมอย่าให้มันเหยียบ
เออตรงมุมที่เราอย่าไปชิดมัน เหมือนพวกขอบกระโปรงอะไรนั่นแหละเนาะ
ไม่งั้นมันจะเด้ง
ว่าอย่าไปเดี๋ยวมันไม่ลงรีดไม่ลง ได้แล้วค่ะทีนี้เราเจียนมัน
เจียนแหละ
ให้เหลือประมาณเท่าไหร่ครึ่งเซนเหรอ ครึ่งเซนใช่ปะ
ได้ครึ่งเซนก็ได้ไม่ต้องให้มันเล็กมาก โหใหญ่
ใหญ่เหรอ
แค่นั้น
อันนี้นะ ไม่ถึงครึ่งเซนนะประมาณ4 มิลนะคะ เพราะเยอะๆเขายิ่งหนาเนาะ
มันหนาแล้วตรงมุมอ่ะมันเด้งมันจะเป็นจีบทำยาก
อ่ะทำไงอ่ะทีนี้
ก็กลับมาธรรมดานั่นแหละอันนี้ก็ธรรมดา
วางนี่
เนี่ย
วางข้างล่างอ่ะ
ก็กลับธรรมดานี่นะแล้วก็ไปรีดเนี่ย
นี่ไปรีดอ๋อ
เนี่ยเห็นไหมพอมันชิดแล้วมันจะเด้ง
เหรอเนี่ยอย่างเงี้ยชิดเนาะ
ชิดเกินไป เย็บชิดผ้าแข็งเกินไป เนี่ยอันเนี้ยพอมันห่างเห็นไหมมันแล้วมันก็จะลงสวย
ตรงนี้ชิดไหม มันจะลงอ่ะงั้นก็แก้ตรงนี้หน่อยได้ไหม
อันนี้มันลงสวยได้
เนาะแก้นิดนึงเนาะ
อ่า อ่า อย่าให้มันชิดมากแล้วมันเด้ง
เหมือนกับว่าตรงนี้มันไม่ชิดแต่ว่ามันชิดตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ ให้มันออกมาห่างนิดนึงอ่ะ
นั่นเหรอ
นิดนึงมันเหมือนขอบกระโปรงนั่นแหละ
เดี๋ยว เราล็อกก่อนไหมเดี๋ยวมันจะเลาะยากทีหลัง
เลาะก็ได้เออ เดี๋ยวมันจะเลาะยาก
ว่ะ
เลาะยาก
ตรงนี้มันจะเลาะยากอะพี่เหมือนมันจะไอ้นี่แล้วอะ
เนี่ยเลาะฝั่งเนี้ย
นะ
เลาะฝั่งนี้ ไม่มีที่เลาะ ไม่มีที่เลาะปะ
มี
ที่เลาะเลาะเออค่อยๆ
เนี่ยถ้ามันชิดเกินไปมันไม่ลงนั่นเองนะคะ เราก็ไอ้นี่มัน นิดนึง
เย็บให้ห่างผ้าแข็งออกมานิดนึง
โอ้ยผ้าไอ้นี่เรา
ไม่เป็นไรหรอก ก็อย่าไปไม่ต้องไปแกะมัน
ไม่ต้องแกะแล้วเนาะเดี๋ยวรูด
เออเออ
ตรงนี้ก็เอาตรงนี้เนาะนิดนึง
อ่า ให้มันออกมาเยอะหน่อย
เอาไว้นิดนึง
ให้มันเยอะนิดนึง อย่าให้มันเลาะเกิน
น่าจะดีขึ้นหน่อยแล้วมั้ง
อ่า ลองเช็คดูสิเช็คลองจับเช็คดู อ่า
เนี่ยเหรอ
ใช่นั่นน่ะได้แล้วนั่นน่ะ
ได้แล้วเนี่ยอย่างเงี้ยได้นะ พอได้อยู่
นั่นแหละแล้วก็
เพราะเดี๋ยวตรงนี้เราต้องมากดอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
เนาะมันก็จะแนบขึ้นไปเนาะ
ใช่ ใช่อ่า
ในอย่างเงี้ยค่ะนี่
แล้วก็ไปรีดได้เลย
นะคะ
รีดเก็บเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ตรงนี้เราไม่ได้กล่าวถึงผ้าแข็งเนาะตอนที่เรารีดเนาะเราไม่ได้บอกฐานเนาะเราบอกแต่ตรงนี้เนาะ
อ่า
เนี่ยตรงเนี้ยเวลาเรารีดนะคะคือฐานเนี่ยเราจะมีผ้ากาวรอง1ชั้นค่ะแล้วก็มีผ้าเคมีที่เป็นเคมีกาวนะคะรีดติดลงไปอีกชั้นหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่ากาวเคมีเขารีดไม่ติดอ่ะเราสามารถใช้กาวแบบนี้ค่ะรีดลงไปอีกครั้งนะคะก็พอรีดเสร็จแล้วเราก็มาพลิกแบบนี้ค่ะ แบบพลิกเข้าไปนะคะคือใช้แป้งเปียกแตะแตะแตะรอบคอเนี่ยค่ะแล้วเราก็รีดให้มันติดเลยนะคะเนี่ยแล้วหลังจากนั้นเราก็มาเย็บติดเหมือนที่อ้อยทำให้ดูนะคะติดกับชิ้นบนนะคะก็พอหลังจากเย็บติดแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะที่เราเย็บให้ดูนะก็เดี๋ยวจะไปรีดค่ะแล้วเดี๋ยวจะมาดูวิธีการเข้าปกนะคะค่ะหลังจากที่อ้อยรีดเสร็จแล้วนะคะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเมื่อเรารีดเสร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะผ้าแข็งเขาก็จะอยู่ชิ้นโชว์แบบนี้ค่ะ แล้วชิ้นล่างเนี่ยเราก็เอาผ้าแข็งเนี่ยเป็นเกณฑ์นะคะหลังจากนั้นเราก็ใช้ชอล์กนะคะไล่ไปค่ะไล่ไปตามผ้าแข็งเนี่ยคือเอาผ้าแข็งเป็นเกณฑ์นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นชิ้นที่เย็บกลับเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องกิ้งกันได้ค่ะก็ได้นะคะใช้ผ้า ผ้าที่อัดกาวแล้วมาไว้เย็บกลับได้เฉยๆได้ค่ะเพราะว่าเวลาเสร็จแล้วน่ะเราใช้ อันผ้าแข็งเนี่ยเป็นเกณฑ์อยู่แล้วไงเนี่ยเราก็กิ้งออกไป เราก็ขีดช็อคออกไปแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราก็เจียนผ้า
นะเอาเข้าเลย
ไหม เข้าไงอ่ะไม่เจียนผ้าเหรอ
เอาให้มันพอดีไป เอาแล้วเจียน
เจียนให้เหลือนะ
เจียนให้น้อยๆให้มัน
หนึ่งกระเบียดไอ้ไม่ใช่1 เซนดีกว่า เดี๋ยวน้อยไป
เจียนให้มันเรียบร้อย
เจียนให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นเราจะมาเข้าปกกันค่ะ ทำไง
ค่ะ เอาเข้าได้เลย
เข้าไงอ่ะ
นี่แหละ
เย็บนี่เหรอไม่ใช่
เย็บนี่เลยเนี่ยเย็บอย่างเงี้ย อุ้ยแม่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  เนี่ยเข้าอย่างเงี้ยเข้าไปได้เลยเนี่ย
อ๋อหลังจากนั้นก็เย็บเนี่ย
เข้าไปได้เลย เย็บ
นี่เลยเหรอ นี่ค่ะเย็บโดยเอาด้านตัวเสื้อนะคะด้านตัวเสื้อนะกับด้านที่เป็นด้านผิดด้านที่มันอยู่ด้านในที่ไม่ใช่ด้าน ผ้าแข็งนะคะเราก็เย็บตามที่เราขีดนั่นเองนะ เย็บโดยที่ไม่ย้ำไหมตรงนี้ย้ำไหม
ไม่เป็นไร ย้ำก็ได้ย้ำก็ได้
ไม่ต้องกัดไม่ต้องอะไรขนหมุดเลยเหรอ
กัดสิ อ้อยจับได้ป่ะ เดี๋ยวคอก็ไม่เท่ากัน
<laughs>
เอากัดเข็มหมดเลย
ต้องกัดเข็มหมุดนะ นี่นะกัดเข็มหมุดเราให้ตรงกันเนาะ ทีนี้
เอาไปเย็บเลย
เอาไปเย็บตามนี้ค่ะ
อ้อยจะกัดให้เรียบร้อย
เดี๋ยวกัดให้เรียบร้อย ค่ะหลังจากที่เรากัดแล้วนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะเวลาเรากัดอย่างที่บอกว่ากัดด้านที่เราขีดชอล์กกับตัวเสื้อนะคะแล้วด้านที่โชว์นะมันจะมาอยู่ด้านสาบนะคะ เมื่อกัดเสร็จแล้วตรงช่วงนี้ระวังให้หนักๆเลยนะคะว่าต้องกัดให้พอดีกันค่ะเพื่อให้เวลาเราพลิกกลับมานะตรงนี้จะได้อยู่ตรงกันนะคะ เรามาดูขั้นตอนการเย็บเลยค่ะ ก็ตรงนี้ก็ย้ำได้นะคะหัวเนี่ยเมื่อมันเรามั่นใจว่าเรากัดถูกแล้ว ปล่อยไปก่อนได้ไหม
นะ
ไม่แน่ใจเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่อยมาย้ำที่หลังดีไหมอันเนี้ย โอ้ไม่ตรงเหมือนมันจะแลบๆแล้วเนี่ย ตัวนี้ก็ผลักมันขึ้นไปเนาะ
เหยียบไปเลย
จะได้เย็บง่ายๆ เอาไป ตามนี้เลยค่ะตามเข็มหมุดเลยนะคะ
ถ้าใครไม่ถนัดก็เนาเอา
ใครไม่ถนัดก็ใช้เนาก็ได้ นี่นะมาใกล้สุดแล้วค่ะดูให้ดีๆนะให้ตรงค่ะ นี่จ้ะก็จะแบบนี้นะคะ นี่ได้เนาะ
อ่า
อันนี้แต่อันนี้เดี๋ยวดูนี่ก่อน
ลองดูซิ
อุ้ยอันนี้เหมือนมันเห็นปะมันนี่มันหน่อยพี่
ดูหน่อย
มันไม่พอเห็นปะ มันไม่พอเดี๋ยวต้องเอาไอ้นี่หน่อยนะเพราะยังไม่ได้ย้ำไว้เพราะมองดูทรงมิกกี้แล้วมัน
อ่า
ไม่ได้นี่ เอาใหม่ ยากไอ้ตัวเนี้ย มันไอ้นี่นะ
เอาเข็มหมุดกัดไปเข็มหมุดกัดไว้ก็ได้
เดี๋ยวลองก่อน
เข็มหมุดกัดไอ้ผ้า
มันชอบผลักเข้ามาน่ะมันชอบผลักเข้ามาเนาะ
เนี่ย เอาเข็มหมุดกัดไอ้ตรงนั้นไอ้ผ้าที่จะอ้อยจับนั่นน่ะกัดไว้เออ
มันชอบพลิกกลับไปไง
พลิกกลับไป
มันก็ยังกลับอยู่ดีอะพี่เดี๋ยวเอาใหม่
ฮะ
เดี๋ยวนะ ดี นี่ค่ะเดี๋ยวยังไม่ย้ำเดี๋ยวก่อนถ้ามันดีแล้วค่อยไม้นี่ ตัวนี้มันลุยมากมากเลย นี่นะโอ้ยมันปีนอ่ะ นี่คือเบื้องหลังเนาะ
อืม
เดี๋ยวดูอีกทีนี่ตรงนี้มันไอ้นี่เห็นปะมันโดนไอ้นี่ไงเราไอ้นี่เดี๋ยวดูก่อนว่ามันได้ไหมถ้ามันเราค่อยๆย้ำตรงนี้อ่ะได้เนาะพี่เนาะอย่างเงี้ยได้
อ่ะอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวทีนี้ย้ำอีกทีนึง
ไม่ต้องย้ำก็ได้เดี๋ยวมันก็กดไม่ต้องมันจะได้ไม่หนา
เดี๋ยวมันหลุดนี่ไงตรงนี้มันนี่
ไม่รูด อ๋อมันเลี้ยวเหรอ
เห็นนะเพราะว่าอ้อยไอเนี้ยมันโดนผ้าแข็ง เดี๋ยว ตรงนี้ก็คือให้พอดีนะตรงนี้ไม่เอาเดี๋ยวเรานี่ เดี๋ยวเราค่อย เปิด
อืม
นี่
อ่ะค่ะ
ค่ะเมื่อเราเย็บเสร็จแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะเนี่ยสองด้านเนี่ยค่ะ หลังจากนั้นเราก็เจียนผ้าให้มันเสมอกันเอ้าตรงนี้เนี่ยระวังนะคะนี่ ตกเราก็แก้มันค่ะ
อืม
นี่เป็นสองที่ <laughs> สองที่เลย แก้ให้ตรงนะเดี๋ยวมาเย็บกันเข้าแบบนี้ค่ะเดี๋ยวมาดู นี่ค่ะเราจะมาดูขั้นตอนของการเข้าปกนะคะก็หลังจากที่เราเย็บเข้าปกแล้วนะตรงเนี้ยเราก็เจียนให้มันเหลือประมาณ1 เซนก็ได้ค่ะคือ ให้มันพอ ไม่ต้องเหลือน้อยเกินไปอ่ะนะคะ ก็หลังจากนั้นเราก็ผลักตรงช่วงเนี้ยค่ะ ผลักเขาเข้าไปนะคะเนี่ยผลักให้สุดมาเลยแล้วเราก็ใช้เข็มหมุดเวลาเรากัดเนี่ยถ้าใครไม่ถนัดจะเนาก็ได้ค่ะแต่ตัวนี้เดี๋ยวอ้อยจะลองทำเป็นแบบว่ากัดขวางอย่างนี้นะคะ เพราะว่าพี่เขาบอกว่ากัดขวางเนี่ยมันจะเย็บง่ายแล้วเราก็ประคองผ้าไปค่ะ เนี่ยกัดขวางไปเงี้ยค่ะกัดขวางเป็นทีๆไปอะค่ะเดี๋ยวจะลองเย็บดูนะ นี่ค่ะหลังจากที่เรากัด ปกแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ใครไม่ถนัดก็กัดเนาได้เลยค่ะ ตรงช่วงนี้นะคะ แต่สำหรับอ้อยจะกัดแบบแนวขวางเงี้ยค่ะ เวลาเรากัดนะคะ ก็จะกัดแบบนี้ เป็น เนี่ยเราก็จะเอาผ้าตอนแรกมาเปิดอยู่อย่างนี้ค่ะ โดยผ้าด้านในเนี่ยเราเจียนอยู่ที่ประมาณ1เซนนะคะ คอนี่จะขีบหรือไม่ขีบก็ได้ ไม่มีผลนะคะ ก็แล้วแต่สะดวกนะ ใครจะขีบหรือไม่ขีบก็ได้ค่ะ แต่อ้อยก็จะขีบแค่ช่วงนี้นิดนึง ตรงข้างหลังนี้ก็ไม่ได้ขีบค่ะ เพราะว่าปกเขาตั้งอยู่แล้วเขาอยู่อย่างนี้ คือเราไม่ได้เป็นพวกคอกลมที่เราจะต้องขีบแบบล้มลงนะคะ ก็เวลาเรากัดถ้าใครจะใช้แบบแนวกัดแบบขวางอย่างนี้นะคะ คือการกัดแบบยาวอย่างเงี้ยบางทีผ้ามันยังไงอะมันถีบค่ะ จักรมันถีบ ตีนผีมันถีบอะ เนี่ยวิธีการกัดนะคะ คือปักเข็มหมุดอยู่ที่ตัวเสื้อแล้วก็มา โผล่มาชนอยู่ที่ตรงขอบเงี้ยค่ะ ง่ายๆเลย มุดเข้ามานะคะ เวลาเราเย็บเราก็เย็บเริ่มจากกลางหลังเลยค่ะนะคะก็เริ่มเลยก็ปรับจากให้พอประมาณไม่ต้องถี่หรือห่างเกินไป นี่เริ่มมาตรงนี้ยังไม่ต้องถอดเข็มหมุดนะพอถึงตรงนี้พอพ้นเราค่อยถอดค่ะ แล้วก็เย็บประคองผ้าไปเพราะว่า ตรงนี้จะเริ่มแบบนี้แล้วนะ เราก็ผลักผ้าว่าอย่าให้โผล่มานะที่เรากัดไว้เนี่ย ค่อยจับไปค่ะ ก็เย็บวนไปนะ จนไปอีกฝั่งหนึ่งอะค่ะ นี่จ้าจะมาสู่เข้าตอนมนอีกทีแล้วนะ ก็มาค่ะ มาเรื่อยๆนะ เนี่ยเลี้ยวดีๆค่ะ บอกตัวเองนะ <laughs> บอกตัวเองให้เลี้ยวดีๆนะ
ข้างล่างตก
อย่าแหกโค้งนะ พอประมาณ เพราะว่าไม่ค่อยถนัดเหมือนกันแนวนี้ เดี๋ยวนะ นี่จ้าก็ค่อยๆวนนะคะ นี่จะมาชนอีกรอบแล้วนะ เอ้า อ๋อ มันเป็นไอ้นี่ ถูกแล้ว แต่มันเหมือนกับมันเจอสว่างไง มันเลยมองดูเหมือนใหญ่ มันเจอสว่างด้วยกัน ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ปกแบบนี้นะ เดี๋ยวขึ้นหุ่นให้ดูค่ะ เป็นแบบ เนี่ยปกแบบนี้ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ การเข้าปกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้ไปรีดให้มันแบบหายนี่ไหนคะเดี๋ยวมาดูตอนขึ้นหุ่นเนาะ เป็นรูปให้ดูข้างๆนะคะ ค่ะ ในที่สุดเชิ้ตตัวนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ นี่เป็นแบบนี้นะจ๊ะ นี่เวลาเย็บออกมา นี่อ้อยไปแซกลังแซกอะไรให้แล้วค่ะ นี่อ้อยไปแซกลังติดกระดุมแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ตัวนี้ก็มี2คลิปแล้วเนาะในการทำปกบนแล้วก็เย็บฐานปกล่าง แล้วก็จะมีอีกคลิปต่อไปก็คือการทำแขนบอลลูนแบบนี้ค่ะ เป็นการสอนเย็บช่วงรูดนะคะ ไม่ได้มีสอนการสร้างแบบนะคะ ตัวนี้นะบังเอิญอ้อยทำมาแล้วก็ พอดีอ้อยมาสอนแค่ขั้นตอนการเย็บเท่านั้นเองค่ะ ก็สรุปว่าตัวนี้คงจะมี3คลิปนะคะ เป็นการสอนปกบน แล้วก็เย็บฐานปกล่าง แล้วก็แขนแบบนี้นั่นเองนะคะค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามรับชมในคลิปหน้าในการทำแขนตัวนี้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ